สวัสดีครับ FC กัปตันแป๊ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผลงานฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อวานนะครับ เก็บ 1 แต้มสำคัญกับทีมชาติลาวมาได้ <laughs> นะครับ ตรงใจกันบ้างหรือเปล่ากับผลงานทีมชาติไทยของเรานะครับ คอมเมนต์มาได้ เลบานอนมึงก็ไม่ชนะ ไทยมึงก็ไม่ไอกับลาวมึงก็ไม่ชนะ โอ้โหนะครับ สุดๆครับ แม้จะการลองทีมแต่นะครับมึงไม่เห็นใจคนที่ซื้อบัตรเข้าไปเชียร์เลยนะ <laughs> นะครับมาพูดกันต่อเกี่ยวกับฟุตบอลกับสายลงทุนของพวกเรา วันนี้ National League ถือว่าน่าสนใจมาก และที่สำคัญครับวันนี้ 18นาฬิกา6โมงเย็นกัปตันกลับมาแล้วนะครับ กับการไลฟ์สดวิเคราะห์เจาะลึกเกม ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้กับ 3 ทีมที่น่าเชียร์ 1 สายสูง 1 สายต่ำวันนี้คัดมาให้แล้วนะครับ รอได้ครับ 18นาฬิกากดติดตามไว้นะครับ กัปตันจะไลฟ์สดแค่ 2 แพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับ อยากรู้ว่ากัปตันไลฟ์สดทางไหนก็สามารถกดติดตามได้นะครับ วันนี้ 6 โมงเย็นนะ กับ 3 ทีมที่น่าเชียร์สูงต่ำวันนี้มีมาฝากอย่างแน่นอน เอาออเดอร์ไปก่อนวันนี้ตัวแรกบัลแกเรียครับ วันนี้ตี2:45เจอกับทางด้านเบลารุสแม้ว่าผลงานของทางด้านบัลแกเรียนะครับอาจจะดูแกว่งๆใน 5 เกมหลังสุดนะครับมาดูผลงานของเบลารุสบ้างก็ไม่ต่างกันเลย 3 เกมที่ผ่านมามึงจะคือสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะสำหรับทางด้านเบลารุสแล้ววันนี้มาเยือนทางด้านบัลแกเรีย ผมมีความรู้สึกลึกๆว่าถ้าเปิดราคามาแบบนี้นะครับแม้ว่าเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวย้อนกลับไปสถิติ head to head เนี่ยเบลารุสดีกว่านะแต่ราคาเปิดมาแบบนี้ 0.5 มีแนวโน้มที่จะขยับไป 0.75 มากซะเหลือเกิน วันนี้นี่คือออเดิร์ฟหนึ่งตัวเน้นไปก่อน จัดไปที่บัลแกเรีย บัลแกเรียนะครับและที่สำคัญวันนี้6โมงเย็นกับ 3 ทีมที่น่าเชียร์1สายสูง 1 สายต่ำเจอกันแน่ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเรา โชคดีทุกท่านครับ เจอกันวันนี้6โมงเย็นครับไลฟ์สด